อาน,นิสงส์แห่งกายคตาสติภิกุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในส่วนวิชาย่อมอย่างลงในภายในของพิกุนั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดายสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทรย่อมอย่างลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้นภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วเป็นไปเพื่อความสังเวชมากเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะมากเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อได้ยาทัทนะเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี่แลอันบุคคลอบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมาก ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากย่อมเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะมากย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะย่อมเป็นไปเพื่อได้ยาทัศนะย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่ง อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบแม้วิตกวิจารณ์ก็สงบทมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งน,นี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบแม้วิตกวิจารก็สงบทำที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์พิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลรธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ทาข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคกตาสติภิกขุทั้งหลายทาข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วอากุศลรธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไยบูรยิ่งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติ พิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมละอวิชาเสียได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัสมิมานะเสียได้อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยชนเสียได้ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมละอว,วิชาย่อมเกิดขึ้น ย่อมละอัสมิมาณะเสียได้อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยชนเสียได้พิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปรินิพานทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่ง <house> นี้แลอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความแตกฉาน HAEL แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุป,ปาธาปรินิพานภิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่ง <classified> อันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆ ย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายภิกุทั้งหลาย ทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสตาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอารัตผลให้แจ้งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติ ภิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอาาทนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอราตผลให้แจ้งพิกุทั้งหลาย ทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทํำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความไพ่บู์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นนาย่อมเป็นไปเพื่อ ความเป็นผู้มีปัญญาไพบูรย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดั่งแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อ ความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาชำระกิเลสทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายยตาสติภิกขุทั้งหลาย ทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่ยอมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความไพยบุ์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่น,นาย่อมเป็นไปเพื่อ ความเป็นผู้มีปัญญาไพบู์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดั่งแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อ ความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาชํ่แรกกิเลสภิกุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่บริโภคกายยคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่า ย่อมไม่บริโภคอมตะภิกุทั้งหลายชนเหล่าใดบริโภคกายยตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมบริโภคอมตะภิกุทั้งหลายกายยตาสติอันชนเหล่าใดไม่บริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่บริโภคแล้วภิกุทั้งหลายกายยตาสติ อันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้วภิกขุทั้งหลายกายกคตาสติของชนเหล่าใดเสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าเสื่อมแล้วภิกขุทั้งหลายกายคตาสติของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้ว ภิกุทั้งหลายกายยคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้วภิกุทั้งหลายกายยคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้น,ชอ,ช,น,น,นชอบใจแล้วภิกุทั้งหลายชนเหล่าใดประมาทกายยคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าประมาทอมตะพิกุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่ประมาทกายยตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่ประมาทอมตะพิกุทั้งหลายกายยกตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมพิกุทั้งหลายกายยตาสติ อัญชนเหล่าใด да ไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมพิกุทั้งหลายกายยตาสติอัญชนเหล่าใดไม่ซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่ซ่องเสพแล้วพิกุทั้งหลายกายยตาสติอัญชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่า อันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วภิกุทั้งหลายกายยตาสติอันชนเหล่าใดไม่เจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้วภิกุทั้งหลายกายคกตาสติอันชนเหล่าใดเจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเจริญแล้วภิกุทั้งหลาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่าน <TA> <FREE> ั <itas> ้นไม่ทำให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายยตาสติอันชนเหล่าใดทำให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายยกตาสติอันชนเหล่าใด ไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งภิกขุทั้งหลายกายยคตาสติอันชนเหล่าใดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่กําหนดรู้แล้วอมตะ ชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่กำหนดรู้แล้วภิกุทั้งหลายกายคกตาสติอัญชนเหล่าใดกำหนดรู้แล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นกำหนดรู้แล้วภิกุทั้งหลายกายคกตาสติอัญชนเหล่าใดไม่ทำให้แจ้งแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่ทำให้แจ้งแล้วพิกุทั้งหลาย กายคตาสติอัญชนเหล่าใดทำให้แจ้งแล้วอม,มตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้แจ้งแล้วดังนี้